อาชีพไหนซื้อได้ได้บ้างนะครับ ของเฮียยุทธซื้อได้ตั้งแต่อาชีพอาชีพเกษตรกรนะครับขับ แก๊ปนะครับขับ รถยนต์สาธารณะหรือ ท่านทำอาชีพขายของออนไลน์นะครับครับตอนนี้เฮียยุทธ ก็จะมาคุยถึงเรื่องรถดีๆสักคันนะครับแล้วก็ คงไม่พ้นแคมรี่คันที่ยืนอยู่ด้วยนะครับรถคันนี้ดียังไงนะครับหนึ่งณวันนี้รถแค่ประมาณ แปดปีก็ราคาถูกมากแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่คันนี้ ปี สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็สภาพก็ดีมากนะครับผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องดาวด้วยนะครับใครอยากได้รถภูมิฐานแบบนี้นะครับไปทำงานกลับไปต่างจังหวัดนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับใช้ดีอยู่ในกรุงเทพก็ดูหรูหรา แน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ สมรรถภาพไม่ต้องพูดถึงนะเขาเป็นตัว top five ของโตโยต้าก็คือตัวแคมรี่คันนี้เลยนะครับเฮียยุทธจัดรถตัวแคมรี่ตัว สองพัน ซี มาให้ก็เพราะว่าหนึ่งมันไม่ใช่ตัวใหญ่สุดของเขาเลยก็คือว่าตัวตัว สองจุดสี่ มันก็จะเครื่องใหญ่กว่านี้แล้วกินน้ำมันมากกว่าตัวนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะครับเครื่อง สองพัน ก็อยู่ประมาณสิบกว่ากิโลลิตรแน่นอนนะครับตอนขับขี่ต่างจังหวัดที่อัตราเร็วคงที่นะครับเพื่อนๆคันนี้สีดำนะครับแล้วรถสภาพดีไม่มีชนไม่จมน้ำนะครับ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายใครๆสนใจทั้งนั้นนะครับก็อยากให้บอกเพื่อนๆว่าเฮียยุทธมีหลายสีอยู่นะครับก็เชิญชมได้นะครับเข้าเข้ามาดูได้ที่ศรีนครินทร์ซอยสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆต่างจังหวัดก็เหมือนเดิมครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เราพูดคุยกันในแชทนะครับว่าเราจะซื้อรถแล้วจะ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับอาชีพไหนซื้อได้ได้บ้างนะครับของเฮียยุทธซื้อได้ตั้งแต่อาชีพอาชีพเกษตรกรนะครับขับ แก๊ปนะครับขับ รถยนต์สาธารณะหรือ ท่านทำอาชีพขายของออนไลน์นะครับรับเหมาก่อสร้างนะครับขายของอิสระขายของในตลาดนัดก็ขับแคมรี่ได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ มาหาเฮียยุทธได้นะครับที่ศรีนครินทร์ซอยสี่สิบเจ็ดนะครับ